สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ ผมได้มาอยู่ที่หนองเลงทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมได้มายืนอยู่ตรงจุดฝั่งของเอ่อบ้านดงอินตานะฮะ และจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะมีการ ปรับปรุงพัฒนาให้เป็นจุดชมวิวของ หนองเลงทรายนะฮะในอำเภอแม่ใจนะฮะโดยการขุดรอกวันนี้ก็จะเป็นการทำงานของกรมชลประทานครับ โครงการนี้จะมีการขุดรอกรอบหนองนะฮะเป็นระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร นอกเหนือจากการทำ ประตูน้ำสองจุดแล้วก็ฝายน้ำล้นด้วยนะฮะ และวันนี้จริงๆแล้วผมตั้งใจจะมาช้อนปลากัดเพิ่มครับ เพราะว่าโอกาสสุดท้ายแล้วนะฮะก่อนที่จะขุดรอกหนองรอบทั้งหมดนี้ปลากัดจะไม่มีที่อยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะมา ช้อนปลากัดอีกสักวันหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะนำไป เพาะเลี้ยงในบ่อที่เราเตรียมไว้นะ ตอนนี้น้ำบ่อเรายังเติมไม่เต็มนะ เพราะอากาศมันแห้งแล้งมากครับ เดี๋ยวเราจะประสานงานกับ ทางฝ่ายเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายอีกครั้งหนึ่งว่าจะหาวิธีอะไรที่เติมน้ำลงบ่อให้พอมีระดับที่จะปล่อยปลากัดลงไปได้นะฮะ ตอนนี้เราได้บ่อแล้วแต่ยังขาดน้ำเท่านั้นเองนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมแวะมาดู การทำงานของกรมชลประทานกันอีกสักเล็กน้อยนะฮะ อัปเดตเพิ่มเติมนะฮะ ตอนนี้ผมมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะ เนี่ยโครงการนะฮะขุดลอก คลองระบายน้ำหนองเลงทรายครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงาน ของทีมงานกรมชลประทานข้างในกันสักหน่อยนะฮะ ก็ถือว่าอัปเดตข้อมูล การพัฒนาหนองเลงทรายเพิ่มเติมนะฮะจากเดิมเราได้ติดตามในการปรับพื้นที่ในการเตรียมทำประตู ระบายน้ำตอนนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ เตรียม นี่ พื้นที่ตรงฝั่งนี้ ข้อมูลเบื้องต้นผมทราบมาว่าจะมีการทำเป็นจุดชมวิวนะฮะแล้วก็เป็นขุดทางระบายน้ำ สวัสดีครับ มีใครพอให้ข้อมูลได้ไหมครับ
น้องน้องผู้หญิง
น้องผู้หญิงเลยนะครับผมโอเคครับผมนี่ กำลังทำงานกันเลยอันนี้เตรียม
อันนี้คลังน้ำมัน หัวจ่ายน้ำมัน
อ๋อ ทำเป็นหัวจ่ายน้ำมันนะฮะ นี่ อ๋อมีคลังน้ำมันด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีรถขุด สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีอย่างพ้องครับนี่
โอ้ ทำโต๊ะ
อ่าเดี๋ยวพอสัมภาษณ์ทางเพศกันเนาะ
เจ้า
อันนี้แปลงไงครับเนี่ย
แปลง โต๊ะทำงานครับ
อ๋อโต๊ะทำงานอ๋อตอนนี้จะเป็นออฟฟิศก็ว่าเป็นยังครับเป็น
นี่เป็นที่ประชุมครับออฟฟิศอุบลครับ
อ๋ออันอันนี้เป็นของหน่วยงานเลยมันก็ครับ
ครับ
อ่าตรงส่วนนี้เป็นออฟฟิศ อ๋อเป็นห้องประชุม อ่าโครง โครงการนี้เป็น เนี่ยมีอย่างพ้องครับเนี่ย ปีนี้
เอ่อโครงการนี้มีทำอะไรบ้างเหรอคะ
ครับ
โครงการนี้ก็จะเป็นขุดลอกคลองระบายน้ำหนองเล็งทรายค่ะ
ครับ
ยาวประมาณสิบเอ็ดกิโล
ก็คือรอบหนองเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่จุดนี้จะเป็นจุดอ่า
อันนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมจุดศูนย์กลาง
จุด
เวลามีประชุมมีงานอะไรก็จะมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
รวมตรงนี้ค่ะแขกท่านผู้ใหญ่ก็จะมารวมอยู่ตรงนี้
เวลาประชุมงานอะไรก็ก็มาเป็นจุดจุดนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่านี่ถือว่าเป็นเฮดเลยของการทำงานทั้งหมด
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับผมอันนี้ระยะเวลาที่จะทำมีกำหนดไว้ไหมฮะว่าทำประมาณ กี่เดือน
ประมาณเท่าไหร่เนาะอันนี้กำหนดยังไม่แน่นอนค่ะ
ยังไม่แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แล้วก็ ขั้นตอนตอนนี้กำลังดำเนินการในเรื่องของการขุดรอก
ใช่ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มต้น
ครับ
ต้นอยู่
อืม
ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศการทำงานหน่อยนะครับผมชื่ออะไรครับผม
อ่าจุไรพรค่ะ
อ่าชื่อเล่นจะได้ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อน้องจ๋อมเจ้า
น้องจ๋อม
เจ้า
โอเคครับน้องจ๋อมจุไลพรนะครับ
เจ้า
ครับขอบคุณครับผมอ่า
ค่ะดีค่ะ
อันนี้ก็ทำโต๊ะแหละแปลงโต๊ะ
ครับผม
นี่ประยุกต์เองหมดเลยนะฮะ <laughs> ออกแบบนะฮะ ทีมงาน อันนี้เป็นของกรมชลหมดเลยครับ
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมชลหมดเลยแหละ ฮะ
ของหมู่บ้านตรงนี้ครับ
อ๋อ ของหมู่บ้านก็มีมาช่วยกัน
ครับผม
อืม ได้ข่าวว่าตอนนี้จะแปลงเป็นที่ชมวิวด้วยมันก็
แม่นเจ้าจุดชมวิวชมนกอย่างแอเจ้า
อ๋อแต่เหมือนเป็นเป็นขวบุญมันก็
แม่นขัวบุญของสันกำแพง
บ้านสันกำแพง
เจ้าบ้านสันกำแพง
อ๋อผมใจดงอินผมใจดงอินตา
มาใจเจ้าดงอินตาแต่อยู่อยู่หมู่บ้านแหมแหมลายปุ่นแต่นี่จะเป็นของสันกำแพง
อ๋อ อันนี้เป็นส่วนของสันกำแพงแหละ
เจ้าแม่นเจ้า
อ๋อครับผมครับอ่าขอบคุณครับ
เจ้า
อ่า แก้ไขข้อมูลหน่อยนะครับอืมแก้ไขข้อมูลนิดนึงครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าผมอยู่ฝั่งของดงอินตา ตรงนี้เป็นส่วนอของบ้านสันกำแพงนะครับสันกำแพง นี่ฮะ เพราะว่า หนองเลงทรายนี่เป็น หนองน้ำธรรมชาติที่กว้างมากนะมี หกตำบลนี่รู้สึกว่าจะมีพื้นที่ที่ติดกับหนองเลงทรายหมดเลยในอำเภอแม่ใจนะฮะ ก็ถือว่าเป็น จุดศูนย์รวมของ แหล่งทำมาหากินของชาวบ้านในนี้เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดู การทำงานด้านหลังนิดนึงครับ บ้านสันกำแพงนะฮะ มาอัปเดตการพัฒนาหนองเลงทรายครับ การขุดรอกจะขุดรอกจำนวน สิบเอ็ด กิโลเมตรรอบหนองเลยนะครับผม ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของการทำงานและก็การประชุมการทำงานของกรมชลประทานครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างบนนิดนึงครับผมต้องปีน ขึ้นไปดูนิดนึงครับ ต้องเดินระวังหน่อย โอ้ แมคโคร รถแมคโครกำลัง ทำงานอยู่ครับ อ๋อ เดี๋ยวดูลักษณะของการขุดนะฮะ คือจะขุดรอก ให้ลงลึกลงไปอีก คล้ายๆเป็นแก้มลิงนะ ให้น้ำมาพักอยู่ตรงนี้เพื่อเพิ่มปริมาณในการพักน้ำในการ ใช้ ในงาน การเกษตรของชาวบ้านนะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าไคร้ฮะที่เป็นป่าไคร้แบบ เบาบางนะฮะยังไม่หนาแน่นเหมือนบ้านสันสลีนะฮะ อืมเมื่อก่อนนะฮะพื้นดินตรงนี้จะเป็นพื้นที่ปกคลุมไปด้วยน้ำ ระดับก็ประมาณตั้งแต่หัวเข่านะฮะ จนถึงเอว แต่ตอนนี้มันแห้ง แล้ว แล้วก็จึงมีการขุดรอก ให้ลึกลงตรงนี้เพื่อให้มีน้ำกักเก็บได้มากขึ้นนะฮะ ปัญหาของน้ำ ในระดับที่มันปกคลุมป่าไคล้จะลดลง ด้วยหรือเปล่านั้นเป็นเรื่องของปัญหาในอนาคตที่ เราต้องมาช่วยกันคิดแก้แล้วครับ แต่ตอนนี้ปัญหาน้ำใช้ในการเกษตรก็ต้องแก้เฉพาะหน้าไปก่อน นี่ฮะ ถ้าผมซูมไปไกลๆตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นป่า ทึบๆนั่นก็จะเป็นป่าที่ ผมได้ทำสนามฟุตบอลไว้นะที่เขตล่าห้ามล่าสัตว์ป่า ตรงฝั่งนี้ก็เป็นบ้านสันกำแพงนะฮะ และเดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามทาง นี้นะฮะ ไป ตรงมุมนู้น น่าจะมีการขุดรอกอยู่ตรงที่แบ็คโฮอยู่ บริเวณนั้นนะฮะจะเป็น เหลือแหล่งเดียวแล้วฮะที่เหลือน้ำ พอที่จะให้ปลากัดมันแวะไปอาศัยอยู่ได้บ้างนะเพราะตอนนี้รอบหนองเอ่อไม่มีที่อยู่ให้ปลากัดแล้วนะฮะเหลืออีกจุดเดียวเท่านั้นก็จะมีการรื้อรอบหนองนะฮะ ก็ เราจะรีบไปเก็บมันอีกวันหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะฮะ ถ้า วันนี้วันพรุ่งนี้ถ้ายังมีโอกาสอยู่ถ้าเขายังไม่รื้อ หนองหรือชาวบ้านยังไม่ไปหาปลาแบบ ลุยแบบละเอียดตรงนั้นนะเราคิดว่าเราจะจับมาได้บ้างนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้สักกี่ตัวเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจับปลากัดกันต่อนะฮะตอนนี้เรามาดูการทำงาน แค่นี้ก่อนนะฮะอัปเดตให้ชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็สมาชิกที่ติดตาม G-Folk ได้ดูกันด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของชาวอำเภอแม่ใจในการขุดรอกหนองเลงทรายนะฮะ โอเค ครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราพักแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะ ไปช้อนปลากัดได้เพิ่มมาอีกสักกี่ตัวนะฮะก็ เดี๋ยวติดตามดูกันในคลิปหน้าผมใน G-Folk Sport on Tour ครับผม